Собачье! Решил ко мне лезть?
ไม่ใช่ปะ
Ты засранец вонючий, мать
ไม่เห็น
ไม่ไปไป
твою, а? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну! Ублюдок, анонист чертов!
ไม่ค่อยชอบเลยไอ้เหี้ย
Будь ты проклят! Иди, идиот, трахать тебя и всю семью!
ไปฝั่งขวาสุดปะ
Говно
เฮ้ยมีตัวอยู่
ขวา
собачье, жлоб вонючий!
ตรงห้องป้อมปืนว่ะ
ได้ได้
Дерьмо, сука, падла, иди сюда, мерзавец!
ได้ได้ได้ ได้
Негодяй, гад, иди сюда, ты
ตายไหม
ยิงใส่มันไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
говно! Жопа!
สองตัวสองตัว
ระวังขวา
เฮ้ยมันโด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 นอีโดน
มันจะเปิดไปแล้วด้วย
เต็มอกเลยเหี้ย
เอ้ยอยากรู้ตรงนี้ว่าวก
นะ ไปดูขวา
ได้ วี พีว่ะเหี้ย
มีคน
มีปะ
มีมี
Enemy enemy enemy
เหี้ย
Hello Hello We are the Gap Family.
แก๊ปวก ซ้าย
Do you want extract from me?
ซ้ายมือตรงถัง
เอาสิแค่เพย์ใช่ไหมเพื่อนกันใช่ไหม
เพื่อนกันเพื่อนสครับเดียว
กลาง
ซ้ายหนึ่ง ซ้ายสอง
ไปไหม
Today.
ไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย
เลยสัตว์
เอ้ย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 ยิงกูยิงกู
เหี้ยสูตรโคตรเบี้ยวเลยเหี้ย
เหี้ยวงแม่งกระตุกไอ้สัตว์
เออเมื่อกี้กูยิงแล้วมันยิงไม่ได้อะ มัน
ยิงแก้มันยิงแก้มัน
<laughs> สวนลงมาจริงก็ตายอ่ะ
เอาถ้ามันยิงกูมึงก็ยิงมันดิ มึงจะได้แต้ม
ติด ติดโลกไอ้เหี้ยนั่นติดโลกฟรี
โอ้ยเหี้ยคนกินดิ
เอาเอา ไอ้เหี้ยมันยิงใส่กู
โอ้
ตายปะวะ
ตายไหม
เอา
ไม่รู้ไม่ตาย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 
ไม่ตาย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 
На, блядь, жри, сука! Я, ты иди сюда, ты говно, жопа!
เอ้า
แต่นี่ของกูมีผ่านแผลไหม
เออกูมีผ้าพันแผลใหญ่อะ ห้ามเลือดใหญ่อะ
ดูที่นี่กัน มีคนมาทางเรา
ออกมา แปดสองสองออก
ก็สตีนคนไปเรื่อย
เดี๋ยวมา
เหี้ยแต่มันหรือมันฆ่ามึงจริงไอ้เนี่ย
ไปห้องน้ำนึงเดี๋ยวมา
มันเหี้ยเนี่ย ปืนเก็บเสียงเลยไอ้สัตว์ หาหาอันนี้ให้ อุ้ยใครตายอ่ะ
ไม่ตายเหรอลองอ้าเหรอ
เออมีตายมีตายเออ โดนระเบิดโดนระเบิดตาย
คือ
มันตายตรงไหนวะอ๋อไอ้เหี้ยห้องอันนั้น ห้องเคมอ เหี้ย ไอ้เหี้ยมีคนตายห้องเคมอ ไม่ดูดิแป๊บหนึ่งนะ เออจริงด้วยคนตาย อุ้ยไอ้จิ
โดนเหรอ โดนเหรอ
เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนไอ้ที่มีคนตายห้องเคมอจริงด้วย
ดูดิเหี้ยรอยเหี้ยอะไร
เฮียรู้ละไอ้สัตว์เอาวิ่งไป เออนี่
Пожрать бы, конечно, не помешало.
อะไรวะ
มันจะยิงมึงบอกว่าน่ะมันเห็นพิวกิม
อ่ะมันยิงกูมึงก็ยิงมันดิ
เออ กูรอกูรออยู่รอดูอยู่
ได้แต้มฟรี
มันมีสองคนว่ะ
ตัวข้างนอกอะ ใช่เดี๋ยว
เฮ้ยมันยิงใครวะ
มึงมึง มันยิงกูมันยิงกูมันยิงกูอ่ะหรือบอทวะ
ตายตายตาย
หรือว่าบอทวะ
บอท
กูน่าจะไปยิงโดนมึงมากกว่า
เหี้ย
มันนับว่ากูเป็นเลว
ไอ้สัตว์แล้วกูก็ติดลบดิ ไอ้เหี้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันยิงกูไอ้สัตว์
ใช่บอทจริงด้วยเหี้ย
แต่แค่เพยิงเหี้ยแต่แค่เพยิงเหี้ย
ก็มึงยิงบอทไง
เว้ยกูตายแทนมึงเลยเหี้ย ย
ไอ้สัตว์แต่กูได้แต้มไอ้เหี้ย
ติดลบศูนย์จุดศูนย์สามไม่ใช่ไอ้เหี้ย กูน่าจะปล่อยให้มันยิงมึงไอ้เหี้ยเอ้ยยัดแม่
I want uh, noodle.
Noodle, yeah, rare.
ไหนวะ
Enemy?
That's not very nice.
ได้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  Fuck
Nice.
Nice
Nice.
Take it take it take it <laughs>
There's one more.
Where is he?
Down, down the end. Can you hear me?
Yeah yeah yeah
Down there, down, down, down there, down there. Careful, careful.
Fire the hole!
Get him! Storm him!
Die, bitch!
Yeah! Woo! Good shot.
Take it, take it, take it. Nice teamwork, boy.
Very good, very good.
Yeah, yeah.